ตำซั่วหมึกกระดองแซ่บๆ นัวๆ มาแล้วจ้า เซาะกับข้าวกับป๋ามากิ๋นพร้อมป้าเมย์เจ้า มาเน่อ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องหมดกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากิ๋นอันนี้เลยจ้า ตำหมึกเจาะค่ะเพื่อนๆ หมึกเจาะหรือว่าหมึกกระตอยนั่นนะคะเพื่อนๆ หมึกกระตอยหรือว่าหมึกกระดองเนี่ยเพื่อนๆ เอ้า มา หมึกหยังจังมัน หมึกอันนี้ป้าเมย์กิ๋นง่ายสุดแล้วค่ะ ผักแกล้มก็จะมีผักกิ๋นโอกเนี่ยเพื่อนๆ เป๋นตำซั่วนะเจ้า ตำซั่วหมึกเจาะค่ะ หมึกกระตอย หมึกกระดอง หมึกอย่างเงี้ยแหละเจ้าเพื่อน มา หมึกหยังจังมันเนาะ อู้ กำแรก เผ็ด หมึกเจาะเพื่อนๆ หมึก บ่อยากอู้เถิงจื้อมันละ ก็ไม่จ๋ำบ่ได้ หมึกเจาะ หมึกกระดอง กิ๋นอกค่ะ ปลาหมึกมันอยู่ข้างหลังแบบ เสียงหมา บรรยากาศเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเปิ้น มาปั้นกับปลาหมึกค่ะ แก่นเปิ้น กินน้ำกับเจ้า แก่น เผ็ดมากเลยเปิ้น เอาขนมเส้นม่วนกับปลาหมึก ตัวน้อยๆ เปิ้น ลำอะ กินง่าย ไม่เหนียว เป็นยังไง เกือบหลุดปาก เผ็ด ปลาหมึกแบบ เผ็ด อิ่ม อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ผ่อกั๋นจ๋นจบคลิป ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า ถูกหวยรวยๆ เน้อ วันนี้สาธุ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย